สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกๆ คนเลยนะคะ เมื่อหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย โอ้โห เราปล่อย SUV ตัวเด็ดจากค่าย mercedes-benz ไปแล้วนะคะ กับ ML 250 ตัวท็อปนะคะ วันนี้นะคะ แฟนคลับค่ายใบพัดไม่ต้องน้อยใจไปอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาพร้อมกับที่สุดแห่ง BMW X5 ที่เรียกว่าเป็น rare item มาก นานๆ จะเข้ามาทีนะคะกับตัวท็อปสุดนะคะกับ BMW X5 30d M Sport นะคะคันนี้เนี่ยออกห้างมาถึงเกือบ5ล้าน7แสนบาทแบบอูแม่เจ้า SUV อะไรกันออกห้างมาขนาดนี้ คือในขณะที่ตัว 25D Pure Experience ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยมันออกห้างมาแค่4ล้าน6นะคะ แต่คันนี้เนี่ยออกมา5ล้าน7อะไรที่ทำให้ตัวท็อปกับตัวกลางอ่ะมันต่างกันได้ล้านกว่าบาทอะทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเน้งจะพามาเจาะเลยว่า ในขณะที่มันออกห้างอะห่างกันล้านกว่าบาท แต่วันนี้เราขายราคาเท่ากันน่ะนะคะน่าซื้อยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะคะ แล้วต่างกันทั้งหมดเลยทั้งช่วงล่างเครื่องยนต์ภายในระบบการขับขี่นะคะ คุ้มมากขายแค่2,390,000 บาทเท่านั้น จะมีอะไรเด็ดบ้างไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ขอพาดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะว่า เนื่องจาก 30D M Sport เนี่ยเป็น rare item ที่นานๆมาทีในตลาดก็หายากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยได้เห็น X5 กับชุดแต่ง M กันสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่พอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าหล่อมาก โดยเฉพาะพอเป็นสีขาวเนี่ยมันแบบมันทั้ง sporty มันทั้งล้ำสมัยในเวลาเดียวกันนะคะ ชุดแต่ง M Sport หล่อๆ ทั้งในส่วนของกันชนหน้า M Sport นะคะ สเกิร์ตข้าง M Sport นะคะ แล้วก็ยังมีตัวแบชนะคะ M ประดับอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวล้อแม็กของเราแน่นอนนะคะ ล้อแม็กลาย 5 ก้านคู่ M Sport ดูเหมาะกับ body มากๆค่ะ เราจะเห็น detail ของความเป็น M Sport ทั้งตัวคิ้วนะคะ คิ้วหลังคา คิ้วกระจกที่เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีขาวของตัวรถได้เป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็เป็นสีดำเงาแวบนะคะ High Gloss Black ที่ดูหรูหรามากๆอีกด้วย ในส่วนของด้านหน้านะคะโฉมของ X5 ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบให้ตัวไฟหน้าเนี่ยมีความยาวมากๆนะคะ แล้วก็ยาวมาเชื่อมติดกับตัวกระจังเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ดูแบบสปอร์ตดู Transformer มากขึ้นนะคะ ในส่วนของหน้ากระจังเราก็จะได้ตัวกระจังเนี่ยเป็นสีดำเช่นเดียวกันเข้ากันกับตัวคิ้วหลังคาคิ้วกระจก แล้วรอบกระจังรูปไตเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมสีเงานะคะ เข้ากับตัว fog lamp นั่นเอง ดูลงตัวมากๆจริงๆนะคะ มาถึงออปชันนะตัวแพงตัวแรกเลยที่ 25D ไม่มีนะคะ ไฟหน้าตัวท็อป Adaptive LED แค่ไฟหน้าก็โหยแสนสองแสนเป็นอย่างน้อยแล้วนะคะ Adaptive LED เนี่ยท่านไหนที่ขับต่างจังหวัดจะ love มาก เพราะมันสว่างกว่ามาก แล้วมันอัจฉริยะนะคะ ปรับขึ้นปรับสูง ปรับขวาปรับซ้ายนะคะ เวลาเราอยู่ขับด้วยความเร็วมันจะหลีไฟขวาลงนิดนึง เพื่อไม่ให้แยงตารถคันที่สวนมา โอ้โห แบบนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะคะ พามาดูด้านข้างนะคะ กันบ้างนะคะ มาจนถึงด้านหลังนะคะ โอ้โห ใหญ่อลังการมากในส่วนของ body นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกันชนหลัง M Sport นะคะที่ดูแบบลงตัวมากๆ กับปลายท่อ2ฝั่งนะคะ ทั้ง2ปลายของกันชน ฝาท้ายนะคะของ X5 บอกเลยไม่เหมือน X3 ไม่เหมือน X1 แน่นอนนะคะ เพราะนะคะ1เลย ฝาท้ายเขาจะเป็น2ตอนแบบนี้นะคะ บานบนเปิดขึ้นนะคะ บานล่างเปิดลงค่ะทุกคน ถามว่าดียังไงหรอออปชันนี้นะคะ1นะคะ นึกภาพไหมคะว่าถ้าฝาท้ายบานเดียวอ่ะมันยาวแล้วรถมันสูงนะคะ เวลาเปิดเนี่ยเราจะต้องระวังว่าเฮ้ย เวลาไปที่จอดรถอย่างเงี้ยมันจะชนข้างบนไหมอะไรต่างๆ แต่อย่างเงี้ยมันทำให้บานบนสั้น ระยะเปิดเนี่ยมันเตี้ยไม่ต้องระวังว่าจะชนอะไรหรือเปล่า สะดวกมากนะคะตรงนี้รวมถึงเวลาที่เราอ่ะจะเปิดบานบนบานเดียวแล้วข้างล่างปิดไว้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวของที่อยู่ข้างในมันจะไหลตกหรือเปลี่ยนตำแหน่งเลยก็คือมันสามารถอยู่ของมันอย่างนั้นได้ แล้วเวลาเราจะเปิดบานล่างเนี่ยมันก็ง่าย แล้วพอเปิดบานล่างปุ๊บอะไรคะ ตรงนี้มันกลายเป็นเหมือนที่โหลดของง่ายๆให้เรา หรือบางคนเนี่ยจะใช้เอาไว้โพสต์นะ เวลาเราไปนะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูป เอาไว้โพสต์แต่อย่าลงน้ำหนักมากนะคะ สงสารโช้คอัพเขานะคะ แบบนี้ได้สวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นฝาท้ายที่แบบมีกิมมิคมากๆนะคะ ฝาท้ายตัวนี้มีพื้นที่เก็บของกว้างใหญ่อลังการแน่นอนนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่า X5 เนี่ยเป็น SUV ไซส์พี่เบิ้มแล้วนะคะ X1 X3 X5 นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บของเขาใหญ่ไม่ต้องห่วงเลย นอกจากนั้นยังมีฝาปิดที่เก็บของ compartment มาอีกด้วยนะคะ ที่เราสามารถที่จะนะคะเลื่อนมาแล้วก็นะคะปิดไว้แบบนี้แยกส่วนกันระหว่างพื้นที่เก็บของกับพื้นที่ห้องโดยสารภายในรถได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ปิดฝาท้ายกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวชวนทุกคนไปดูภายในกันดีกว่า M Sport คืออย่างเลิศค่ะ เราจะเข้ารถกันแบบ Comfort Access ก็คือเปิดนะคะ ปิดแบบนี้ง่ายๆนะคะ แล้วก็บึ้มนะคะ โอ้โห ภายใน M Sport หล่อมากนะคะ พวงมาลัย M Sport หล่อๆนะคะ มี Paddle Shift ด้านหลังสำหรับใครที่ชอบ Shift เกียร์เนี่ยก็จะฟินมากๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ยังถนัด Shift ที่ตัวคันเกียร์ของ BMW อยู่นะคะ เบาะสีน้ำตาลหนัง Dakota ค่ะ เอกลักษณ์ของ BMW เขาเลยนะคะ ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลที่ มีความหรูหราแล้วก็มีการใช้ด้ายสีน้ำตาลเดียวกันนะคะ สภาพสวยใหม่มากๆ ปรับไฟฟ้า Memory ได้ถึง 2 ระดับนะคะ ในส่วนของ trim ภายในเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมลาย hexagon นะคะ เป็นลายหกเหลี่ยมหรูๆ สไตล์รังผึ้งนะคะทำให้เพิ่มมิติให้กับตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวชวนทุกคนเข้ามาข้างในกันดีกว่านะคะว่าสวยงามขนาดไหน ทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นมาบนตัวรถค่ะ เราจะต้องก้าวผ่าน Badge M Sport ตัวนี้นะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกถึงความฟินมาก ๆ ว่ารถที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นตัวท็อปนะ แล้วทำให้เรารู้สึก appreciate นะคะซาบซึ้งในดีไซน์ของความเป็น M Sport มากขึ้นด้วยนั่นเอง ขึ้นมาบนรถกันแล้วนะ จะเห็นว่า โอ้โห คือต้องบอกว่า Benz กับ BM เนี่ยเขาก็สูสีคู่คี่กันตลอดนะคะ แต่ BM เนี่ยเขา เรียกว่าในเรื่องของ dimension หรือความกว้างของรถสาย SUV อ่ะเขาใหญ่จริงนะคะ อย่างถ้าตัว X3 เนี่ยต้องเรียกว่าใหญ่มากแล้วเนี่ย X5 คือยิ่งแบบบึ้มนะคะ กว้างขวาง กว้างขวาง spacious เรียกว่าโล่งโปร่งสบายมากๆนะคะ ท่านไหนที่ เรียกว่าให้ความสำคัญกับความกว้างนะคะ แนะนำเป็น X5 เลย มองขึ้นไปด้านบนนะคะ จะได้หลังคา Panoramic Roof บานใหญ่มาก ใหญ่มากเหมือนนั่งอยู่ใน Glass House นะคะ หลังคาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง เพราะฉะนั้นผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ มีช่องมองแสงเป็นของตัวเอง แล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะ แบบหล่อๆเลยทีเดียว นะคะ ชิลมากนะคะ คราวนี้นะ ขอมาพูดถึงเรียกว่าจุดเด่นและจุดเด็ด เรียกว่าเป็นแบบ cutting point แบบวัดกันตรงนี้เลยนะสำหรับตัว 30D นะคะ คือหลายคนจะคิดว่ามันต่างกันที่ชุดแต่งใช่ไหมแน่นอนชุดแต่ง M Sport ต่างอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงามอะ่ะ มันเป็นเรื่องของช่วงล่างที่ต่างกันนะคะ ตัว M Sport นะคะได้ช่วงล่างระบบ Adaptive M Sport พร้อมด้วยช่วงล่างถุงลมด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นความนุ่มนวลของช่วงล่างถุงลม ใครเคยนั่ง S-Class ใครเคยนั่ง Series 7 พอจินตนาการได้เลยนะคะ เกือบได้แบบนั้น คือถ้าถามว่านิ่มเท่า S-Class เท่า Series 7เลยไหมตอบว่าเราจะไปคาดหวังแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะรถเขาเอาไว้ลุยขึ้นเขาได้นะคะ แต่ถามว่านุ่มนวลดีเลยไหม นุ่มนวลอย่างน่าพอใจนะคะสำหรับช่วงล่าง Adaptive M แต่เวลาต้องการจะซิ่งขึ้นมา เข้าโค้งทางด่วนขึ้นมาแล้วก็นะคะ ไม่แพ้ใครอ่ะ มันคมมากนะคะ ช่วงล่าง Adaptive M Sport ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าใครที่ได้ขับรถขึ้นทางด่วนบ่อยๆอ่ะจะหลงรักแล้วไม่อยากจะใช้รถรุ่นอื่นอีกเลย เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันเหมือนเราใช้ความพยายามในการหักพวงมาลัยนิดเดียวอะนะคะตัวพวงมาลัยตัวนี้มันก็จะปรับตามความเร็วเหมือนกัน เวลาที่เราขับเร็วเนี่ย มันจะยิ่งเบาขึ้นนะคะ แล้วแบบ เราหักนิดเดียวอ่ะมันแทบจะไหลไปตามโค้งแล้วแบบเกาะอยู่ในโค้งเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยนะคะ นอกจากช่วงล่างแล้วตัว 30D นะคะเป็น xdrive นะคะก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นนะ คือ BM เนี่ยเขาไม่ได้เรียก xdrive ของเขาว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ แต่เขาใช้คำว่า all wheel drive คือขับเคลื่อนทุกล้ออ้าวต่างกันยังไง 4 ล้อมันไม่ได้หมุนพร้อมกันนะคะ แต่มันจะมีอัลกอริทึมนะในการคำนวณการหมุนของแต่ละล้อเนี่ยให้มัน perfect สำหรับการขับนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอธิบายยากจริงๆ เป็นคำพูดว่าขับแล้ว feeling มันต่างกันยังไงนะคะ แต่ว่าเรียกว่ามันตอบสนองได้ตามที่ใจเราต้องการมากกว่า เวลาที่เราขับรถบางคันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้มันหลุดตรงนี้นิดนึงทำไมตรงนี้มันขาด คันนี้มันเติมเต็มสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมดเลย ใครที่ได้ขับแล้วจะ love มากๆนะคะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ เราก็จะไล่ไปเลยตั้งแต่ Eco Pro นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องประหยัดน้ำมันนะไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากประหยัดมากขึ้นจัดไปกับ Eco Pro ไล่ขึ้นมาเป็น Comfort นะคะ เป็นตัว default ของตัวรถเลย แล้วก็ Sport แล้วก็ Sport Plus นะคะ Sport กับ Sport Plus ต่างกันยังไง อันนี้ใน BM ใน Benz เหมือนกันก็คือ เวลาที่เรา Sport Plus เนี่ยรถเนี่ยเขามีระบบช่วยเหลือการทรงตัวมากมาย เซ็นเซอร์ต่างๆ รอบคัน พวงมาลัยเอยอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาจะช่วยการทรงตัวของเรา แต่เราไม่อยากให้เขาช่วยอ่ะ เราจะบอกว่าแบบเราเอาอยู่ไม่ต้องการความช่วยเหลือ ก็คือจัดไปในโหมด Sport Plus นั่นเองนะคะ ในเรื่องของ Entertainment System นะคะ เขาก็มาพร้อมกับตัว iDrive นะคะ แบบใหญ่นะคะ แล้วก็ระบบมัลติมีเดียนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวรถบลูทูธอะไรต่างๆนะคะ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ รวมถึงเรื่องของคู่มือออนไลน์ที่เรียกว่าเหมือนเขาอัปโหลดนะคะ ไว้ในตัวรถเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะดูบนรถนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ ตั้งค่าต่างๆ แสงไฟเบาะประตูอะไรต่างๆ ก็กดผ่านตัว iDrive ตัวนี้นะคะ ได้อย่างง่ายดายค่ะ และสำหรับฟังก์ชัน Brake Hold นะคะ ที่ในเบนซ์เนี่ยจะเป็นการเหยียบเบรกค้าง ไว้นะคะ ตัว BM เนี่ยก็จะเป็นการกดปุ่ม Auto Hold ง่ายๆตรงนี้นะคะ ก็ติดไฟแดงไม่ต้องเหยียบเบรกให้เมื่อยขานะคะ สะดวกมากๆ กดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเองค่ะ พารีวิวด้านหน้านะคะ พร้อมกับโม้สมรรถนะไปในระดับหนึ่งแล้ว เราไปดูข้างหลังกันดีกว่า ว่านั่งสบายขนาดไหน แล้วสุดท้ายจะ ไปโชว์กันที่ตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ขึ้นด้านหลังมาแล้วนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เรื่องของความกว้างใหญ่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยนะคะ Leg room head room แล้วก็มี glass house หลังคาแก้วส่วนตัวมองกันได้อย่างใสๆนะคะ แล้วก็มาพับเบาะหลังกันดูดีกว่านะคะม่านข้างประตูหลังต่างๆนะคะ ครบถ้วน มาพับเบาะกันดูดีกว่าค่ะว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะง่ายๆเลยนะคะแบบ 40 20 40 พับแต่ตัวกลางใส่ของยาวๆมาได้นะคะ พื้นที่เก็บของ กว้างขวางอลังการนะคะมินิปิกอัพยังอายนะคะ แล้วก็มีcompartment ตัวนี้ที่ปิดนะคะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนให้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ดูภายในกันมาขนาดนี้แล้วไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ 30D ค่ะ และนี่ก็คือหัวใจแห่งความอลังการที่แท้จริงของตัว 30D ค่ะ เครื่องยนต์ 6 สูบ อลังอลังกี่ซีซีคะ 3,000 ซีซี สมชื่อ 30D แบบไม่ต้องทอนนะคะ 3,000 ซีซี 6 สูบ ถามว่าแรงแค่ไหน แรงบิด 560 นิวตันเมตรเองนะคะ ถือ 560 นิวตันเมตรเนี่ย สูสีซุปเปอร์คาร์บางคันเลยทีเดียวนะ มีความหลังติดเบาะเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะแซงจังหวะออกตัวโหยไม่ต้องกลัวใครเลยอะ่ะ คือ รถบนถนนน่ะนับคันได้นะ ที่แรงบิดได้ 500 กว่านิวตันเมตรอลังการขนาดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวแรงม้าเนี่ย 218 แรงม้าจะดูไม่ได้อลังการ คือตัวเครื่องเนี้ยยุโรปอ่ะเขา 250 กว่าม้า แต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุผลอันใดนะคะ ในไทยเนี่ยเหลือ 218 ม้าจากเครื่องเดียวกันนะ บอก N57 เนี่ยแหละ แต่แรงบิดเนี่ย 500 กว่านิวตันเมตร คืออลังแน่ ๆ นะคะ แล้วเป็น 6 สูบที่พ่วงด้วย Twin Power Turbo เข้าไปอีกนะ on top of that นะคะ Twin Power Turbo ก็คือระบบวาล์วแปรผันนะคะ ที่ทำให้ใช้แรงของเทอร์โบได้ดีขึ้น แล้วเป็นเทอร์โบแบบรูดูดคู่นะคะ เพิ่มการอัดอากาศเข้าไปอีก คือนึกภาพนะ ปกตินะคะ เครื่อง BM เนี่ย ต่อให้เป็นตัวเบนซิน 18i Twin Power Turbo อะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ แต่คุณเอา Twin Power Turbo มา on top ลงไปอะ กับตัว 3,000 ดีเซลอะโอ้โห จะขนาดไหนนะ คนไหนที่ซื้อรถสักคันแล้วซื้อเพราะสมรรถนะนะคะ คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยจริงๆ ดูรีวิวกันมา ป้ายยากันมาขนาดนี้แล้วนะคะ เรารู้สึกตังหงิดตังหงิดคันนี้มันน่าจะเป็นของเราจริง ๆ เลยอะมันคุ้มค่าจริง ๆ เลยอะจาก5ล้าน7เหลือ2ล้าน39วิราคามันเท่าๆกับ 25D เลยอะนะ กูดเดียวจริง ๆ นะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ โทรมาปรึกษากับเราได้เลยในเรื่องของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์การเทิร์นรถต่างๆนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ไว้เลยที่ 092 924 5641 หรือ add ไลน์มาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังแต่รถคันนี้ได้จองไปแล้ว ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะจองไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เพราะว่า 30D เนี่ย100 ปีมีหนนะคะนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ก็ถ้าจองไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ เข้าไปดูใน Open Chat ได้นะคะ จะมี กลุ่มลับนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด คุณจะได้เห็นก่อน ที่เล้งจะมาไลฟ์สดให้กับทุกๆคนในนี้ดูกันนั่นเองใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ